ค่าอะไหล่เป็นเซ็ต ฟินสุด ยาง4เส้นลด 2,000 บาท แถมผ่อน 0% นานสูงสุด 15 เดือน
ไอ้สวัสดีวันศุกร์
มาโตโยต้าได้สุขอีกเพียบ ถึง 31 ธันวาคมนี้
โคโรนาไวรัสทำให้ผมและลิเดียต้องแยกจากลูก
มันทั้งใจหายและหายใจไม่ออกเลยนะพี่แมท
ก่อนหน้านี้เราตั้งการ์ด
แต่วันนี้เราจะน็อกมันด้วยสีเบชิลแอนตี้ไวรัสรายเดียวที่ใช้นวัตกรรม Gold Ion อนุภาคแร่ทองคำบริสุทธิ์ทะลวงเข้ากำจัดโคโรนาไวรัสได้ดีกว่าแร่เงินเดิมๆ
พิสูจน์แล้วโดยสถาบันสุขภาพไวโรโลจีประเทศอังกฤษ
ซื้อสีเพื่อครอบครัว ซื้อเบชิลแอนตี้ไวรัส
จัดการโคโรนาไวรัสด้วยโกไอออน
ครั้งแรกกับงาน Mercedes AMG Festival ที่ Benz Star Flag พบกับรถสปอร์ตในฝันที่นักสะสมต้องมี Mercedes AMG GT 53 4MATIC Plus 4 Door Coupe หรูหราเหนือใคร กับข้อเสนอที่คุณจะปฏิเสธไม่ได้ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 99,999 บาท และดอกเบี้ย 0.99% นาน 6 ปี มาเป็นเจ้าของรถยนต์ Mercedes AMG ที่ Benz Star Flag สิครับ โทรเลย 02 248 6699
เมื่อโรคร้ายจากยุงมาคุกคาม
เบาใจ
ไข้หวัดใหญ่มากล้ำกราย
คลายกังวล
โรคมือเท้าปากยังมากวนใจ
ผมก็ยังอุ่นใจได้ เพราะทำประกันภัย 3 โรคกวนใจ
เบี้ยประกันภัยเริ่มต้นเพียงปีละ 190 บาท รับความคุ้มครองได้ตั้งแต่แรกเกิดถึงอายุ 70 ปี ซื้อออนไลน์ได้ที่ bangkokinsurance.com กรุงเทพประกันภัย แค่คุณทุกย่างก้าว ควรทำความเข้าใจในรายละเอียดความคุ้มครองและเงื่อนไขก่อนตัดสินใจทำประกันทุกครั้ง
แต่ละช่วงชีวิตมีความต้องการที่ต่างกัน บางคนเริ่มต้นก็อยากทำฝันให้เป็นจริง คนชอบค้นหาก็ออกไปเติมเต็มกับใครอีกคน คนที่ชอบความท้าทาย ก็พาตัวเองออกไปลุย ส่วนคนที่มีครอบครัว ก็อยากใช้เวลาอันอบอุ่นร่วมกัน ตอบครบทุกความต้องการของทุกช่วงชีวิตกับ Mazda CX Series SUV หลากหลายรุ่น ที่พร้อมให้คุณเลือกจาก Mazda
โอกาสทองของสิทธิการเป็นเจ้าของร่วมกันบนพื้นที่ EEC เติบโตด้วยอัตราการเช่าที่สูง มั่นคง ภายใต้กลุ่มบริษัท WHA ผู้พัฒนานิคมอุตสาหกรรมรายใหญ่ที่สุดของประเทศ กับการเพิ่มทุนครั้งที่ 2 ของ H-REIT เสนอขายผู้ถือหน่วยทรัสต์เดิมวันที่ 16-20 และ 23-26 พฤศจิกายน และบุคคลทั่วไปวันที่ 16-20 และ 23-27 พฤศจิกายนนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารกสิกรไทย คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลในหนังสือชี้ชวนก่อนการตัดสินใจลงทุน
บางคนกลัวที่จะออกจากกรอบเดิมๆ บางคนตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบ เปิดตัวครั้งแรกของ The All New BMW 4 Series Coupe ที่งาน Motor Expo 2-13 ธันวาคมนี้ที่เมืองทองธานี พร้อมข้อเสนอสุดพิเศษอีกหลากหลายรุ่น อัปเกรด BSI สูงสุด 6 ปี และฟรีประกันชั้น 1 สูงสุด 3 ปี ข้อเสนอเดียวกันที่ผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการทั่วประเทศ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด
รายการ ThinkinGASEAN ดำเนินรายการโดย วัชรินทร์ เศรษฐกุดั่น
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ ThinkinGASEAN กับดิฉันวัชรินทร์ เศรษฐกุดั่นค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะ ถึงประเด็นที่น่าสนใจ นั่นก็คือประเทศจีนค่ะคุณผู้ฟังคะเราก็ทราบกันดีนะคะว่าทุกวันนี้เนี่ย จีนมีอิทธิพลอย่างมากนะคะในหลายประเทศทั่วโลกก็ว่าได้นะคะ วันนี้ค่ะเราได้รับเกียรตินะคะจากนายกสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยค่ะ คุณมงคลบางประภานะคะ หรือว่าพี่เอกของสื่อหลาย ๆ ท่านนะคะ วันนี้ค่ะ คุณมงคลนะคะจะมาเล่าให้เราฟังนะคะว่าทุกวันนี้เนี่ยเราควรมองจีนอย่างไรนะคะ เพื่อให้เป็นประโยชน์ แล้วก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้นะคะในชีวิตของเราได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการค่ะนะคะแล้วก็รวมไปถึงสื่อมวลชนด้วยนะคะ การรู้เท่าทันเนี่ยมันก็จะทำให้ เราเนี่ยสามารถ รับมือนะคะกับประเทศผู้ทรงอิทธิพล แล้วก็เป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกได้ค่ะ ตอนนี้ไม่ทราบว่าคุณมงคลอยู่ในสายแล้วหรือยังคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้ยินเสียงผมไหมครับ
ได้ยินแล้วค่ะ ได้ยินชัดเจนค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอกคะขอบพระคุณนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ารายการวันนี้ค่ะ
ครับ ยินดีครับ
ค่ะ ในช่วง 5 วันที่ผ่านมานะคะสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย โดยการนำของพี่เนี่ยค่ะ ได้จัดการสัมมนานะคะ เรื่องมองจีนยุคใหม่นะคะ
ครับ บนท้องถนน
อืม
อย่างที่เราเสียอยู่นะครับภายในกรุงเทพแค่เดินทางจากฝั่งตะวันออกไปฝั่งตะวันตกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช้เวลา วันละถ้าไปกลับนะฮะ
ค่ะ
3-4 ชั่วโมงที่ศูนย์เปล่า
แม่อันเนี้ยใช่เลยค่ะตรงกับชีวิตความเป็นจริงในทุกวันนี้จากบ้านแถบชานเมืองพุทธมณฑลเข้ามาในตัวเมืองเพื่อทำงานเนี่ยค่ะเฉพาะเช้าเนี่ยนะคะถ้าหากว่าออก
ครับ
สายกว่าตี 5หรือตี 5:30เนี่ย คุณสายค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ สิ่งนี้เนี่ยคือรถไฟความเร็วสูงมันไม่ใช่แค่ความเร็วที่เรียกว่าสามารถเทียบเท่ากับเครื่องบินนะครับ
อืม
แต่อย่าลืมว่าการที่เราจะไปขึ้นเครื่องบินสิ่งที่จะต้องเสียเวลาบวกๆที่เรา
ค่ะ
ไม่ได้นึกถึงก็คือว่า
ค่ะ
เราต้องไปรอเครื่องบินก่อน
อืม
เพราะมันต้องมีกระบวนการโหลดกระเป๋าใบใหญ่ๆนะฮะสองการเชื่อมโยงของระบบจราจรของเครื่องบินเนี่ยกับจราจรภายนอกเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ามีความคล่องตัวทุกประเทศนะครับ
อ่าฮะค่ะ ค่ะ อืม
บางประเทศที่อย่างสุวรรณภูมิอย่างบ้านเราเนี่ยถ้าสุวรรณภูมิมีรถไฟความเร็วสูงก็ดีหน่อย
อืม ค่ะ
นะฮะสามารถหิ้วกระเป๋าต่อเนื่องได้แต่ระบบรถไฟความเร็วสูงเนี่ยมันจะไปต่อกับเชื่อมโยงกับรถไฟโลโก้
อืม อืม อืม
นะของแต่ละเมืองใหญ่
ค่ะ
ก็แปลว่ากระเป๋าขนาดใหญ่ยักษ์เนี่ย เราสามารถไปรอก่อนขึ้นรถประมาณไม่เกิน30
อืม
นาที
ค่ะ
นะก็แปลว่าระยะเวลาที่เราจะประหยัดในการทำอย่างอื่นก็เยอะขึ้นพอเราลากกระเป๋าเราก็ไม่ต้องไปโหลดนะครับ
ค่ะ อืม อืม อืม
บนพื้นที่รถไฟความเร็วสูงมีที่ว่างโล่งเยอะเลยนะฮะคุณวัชรินทร์สัมผัสมาแล้วเนาะ
อืม ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะสามารถถือพร้อมกับตัวเนี่ยขึ้นคือขึ้นรถไฟไปได้เลย
ใช่พอออกจากรถไฟปลายทางเราก็ลากกระเป๋าของเราเองนะฮะไม่ต้องไปรอแถว
ค่ะ ค่ะ
ขนาดนี้ต้องไปรอสายพานที่เท่าไหร่เท่านั้นไม่ต้องเสียเวลานะฮะแล้วก็ลากออกแล้วก็ขึ้นลิฟต์แล้วก็ลากตามทางไปต่อเชื่อมกับรถไฟใต้ดินของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ อืม อืม ค่ะ
ที่จะกระจายไปมุมต่างๆของตัวเมือง
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะภาพรวมของระบบการขนส่งมวลชนในประเทศจีนเมื่อสักครู่นี้ คุณมงคลพูดว่าประเทศจีนเนี่ยไปทุกปีเปลี่ยนทุกปีอันนี้มันเป็นผลมาจากนโยบายของระดับบริหารใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็เขามีสิ่งที่เรียกว่ายุทธศาสตร์ชาติที่วางแล้วเขาทำจริง
อืม
แต่ผมไม่ว่าใครนะครับแต่ว่าปัจจัยที่
ค่ะ ฮะ
จะหนึ่งเนี่ยยุทธศาสตร์ชาติไม่ใช่สิ่งที่
ค่ะ
ทำไม่ได้มีหลายประเทศทำได้
ค่ะ ค่ะ
แปลว่าคุณต้องมีไม่ใช่แค่คิดนะครับ
ค่ะ
คิดแล้วต้องทำให้มันเป็นจริงนั่นแปลว่าตอนที่คิด คุณต้องคิดบนพื้นฐานที่มีโอกาสทำได้
อืม ค่ะ
สองตอนที่ทำ หน่วยงานทุกฝ่ายไม่ว่าภาครัฐและเอกชนพร้อมใจกันทำไปสู่ทิศทางนั้น
อืม
นะฮะ
ค่ะ
จีนวางยุทธศาสตร์ชาติไกลได้ถึง30ปีด้วยซ้ำไม่ใช่แค่20ปีอย่างบางประเทศนะครับแล้วก็วางแล้วก็ยังงงๆอยู่นะครับ
อืม ค่ะ อืมอืม
แต่จีนก็ปรับทุก5ปีเหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะอันนี้เป็นแนวทางยุทธศาสตร์ชาติ
อืม
ที่ก็จะต้องมีการปรับเผื่อในบางอย่างที่นึกไม่ถึง
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ เวลาส่วนที่เหลือก็อาจจะต้องลงไปถึงว่าสำหรับปีนี้เราเจออะไรที่ใหม่ๆแล้วก็สำหรับคนไทยคุณจะเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับจีนนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ปีนี้เนี่ยแน่นอนการจัดอบรมของเราอยู่ในห้วงจังหวะที่ สหรัฐได้ประธานาธิบดีคนใหม่
อืมอืม
นะฮะ
อืม
แล้วก็อยู่ในห้วงจังหวะที่หลังวิกฤตเศรษฐกิจโควิดใหม่ๆนะฮะตัวนี้ก็อาจจะเป็นเรียกว่าเป็น
ค่ะ อืม
keyword สำหรับการพูดถึงการมองจีนในภายหลังสองเหตุการณ์ใหญ่นี้
อืม ค่ะค่ะ
นะฮะสิ่งที่เรารู้ก็คือว่ารู้จักวิทยากรนะครับก็คือว่าจีนจะเป็นประเทศแรกและเป็นอยู่นะครับที่พลิกเศรษฐกิจขึ้นมาเป็นบวก
ค่ะ อืม
นะฮะเป็นบวกในประเทศเดียวนะครับ
อืม อืม
คือตัวเลข GDP เป็นบวกนะครับแม้ว่าจะบวกไม่มากเท่ากับแผนเดิมที่วางไว้แต่เริ่มบวกแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับ
อืม
ขณะเดียวกันนโยบายของสหรัฐเนี่ยที่มีต่อจีนนะครับ ก็จะส่งผลให้การแข่งขันทางเศรษฐกิจเนี่ยระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่สงครามการค้าอย่างเดียว
อืม
มันจะมีแนวโน้มที่จะขยายออกไปสู่สงครามของด้านไฮเทค
อืม
นะของไฮเทคทั้งหลายนะครับ
อืม ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยก็เชื่อว่ามีแนวโน้มว่าสหรัฐเนี่ยก็จะเริ่มหันกลับมาสนใจพันธมิตรในภูมิภาคเอเชีย
อืมค่ะ
นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนอีกอันหนึ่งที่สำคัญที่ก็จะผมเชื่อว่าสหรัฐและจีนก็จะต่าง
ค่ะ
มาแข่งขันเพื่อเอาใจเพื่อผูกมัด
อืม อืม
ใจของพันธมิตรในภูมิภาคเอเชีย
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
บทสรุปของความรู้เนี่ยผมยกประโยคของนักวิชาการที่เข้ามาพูดถึงเนี่ยก็คือว่าการคบกับจีน
ค่ะ
ถ้ารู้เท่าทันเป็นโอกาส
อืม
ถ้ารู้ไม่ทันเป็นวิกฤต
อืม
นะครับ
แหมคมชัดคมมาก
ครับ
ค่ะ
ประเด็นชัดเจ
ค่ะ
นนะครับ
ค่ะทีนี้ ในความคิดเห็นของคุณมงคลเนี่ยนะคะเท่าที่ได้คลุกคลีแล้วก็มีข้อมูลเกี่ยวกับประเทศจีนได้แลกเปลี่ยนกันเยอะกับทางฝั่งจีนนะคะ
ครับ
มีประเด็นไหนบ้างคะที่คนไทยควรจะรู้จักและมองจีนใหม่ให้มากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อประโยชน์ในการทำธุรกิจการค้าหรือแม้กระทั่งการเรียนการศึกษาค่ะ
อ๋อ ครับเอาโฟกัสเรื่องของธุรกิจการค้าซึ่งพูดถึงกันมาก
ค่ะ
ในการอบรมนี้นะครับก็จะพูดถึงว่า
ค่ะ
โอกาสในการทำการค้ากับจีนเนี่ยถ้าเป็นสินค้าที่ส่งออกไปเพื่อให้ทางจีนแปลงสภาพที่จะส่งออกไปยังทั่วโลกเนี่ย
อืม
โอกาสที่อันนี้อาจจะยังอยู่ลักษณะชะลอตัวเพราะว่า
อ๋อ
แม้ว่าเศรษฐกิจจีนจะดีขึ้นและดีกว่าประเทศอื่นเนี่ย
ค่ะ
แต่เศรษฐกิจโลกโดยภาพรวมก็ยัง ได้รับผลกระทบนะฮะเพราะฉะนั้นในลักษณะที่จะส่งวัตถุดิบที่เป็นปฐมภูมิเพื่อไปแปลงสภาพเป็นทุติยภูมิเนี่ยก็คงจะไม่ได้ดีเท่าไหร่เพราะว่าจีนก็คงจะไม่ได้รับไปเนื่องจากปลายทางที่จะส่งออก
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ออเดอร์ก็อาจจะลดลง
ค่ะ
นะแต่ว่าทิศทางที่ยังสดใสก็คือว่า เมื่อจีน ยังอยู่ในขาบวกนะมีแนวโน้มที่จะเป็นขาบวกในทางเศรษฐกิจเนี่ย
อืม อืม
สินค้าเดิมๆของไทยที่เป็นที่นิยมโดยเฉพาะผลไม้เนี่ย
อืม อืม
ทิศทางก็จะสดใสนะครับเพราะคมนาคมขนส่งเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบเลย
อืม อา
นะฮะต่อให้ปิดประเทศไปมาหาสู่ไม่ได้
ค่ะ ค่ะค่ะทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องผักผลไม้สดของกิน ที่เมื่อสักครู่เอ่ยมาเนี่ยหลายท่านก็อาจจะคิดว่าอุ๊ยประเทศจีนเนี่ยเขาก็มีปลูกคล้ายๆกับบ้านเราเหมือนกันเอ๊ะเราควรจะฉีกไปในแนวไหนดีมีการพูดกันถึงเรื่องแบบนี้ไหมคะ
ครับ ครับวิธีการก็คืออย่าฉีกนะครับ หมายถึงว่า
อ๋อไม่ฉีก
อย่าทำให้สินค้าไทย
อืม
มี image ของสากลในบางเรื่องนะครับโดยเฉพาะพืชผักผลไม้ไทยนะครับ
อื ม ค่ะค่ะ
เพราะคนจีนเขาแสวงหาอะไรที่แตกต่าง
อ๋อ ค่ะ
อย่างที่เรารู้กันในการอบรมมา2รุ่นเนี่ยเราสังเกตที่ห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆในบ้านเราเวลาคนจีนแห่มาซื้อเนี่ย
อืม
ซึ่งตอนนี้ผู้ค้าทั้งหลายเขารู้แล้วนะ
อืมอืมอืม
ถ้าคุณพิมพ์ ที่สลากหรือที่ซองเป็นภาษาจีนลงไปเลย
อืม ค่ะ
นะคนจีนไม่ซื้อ
อ๋อ
เพราะเขาคิดว่าไอ้นี่จะต้องมีคนจีนเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะเพี้ยนไปจากของเดิมคือของไทย
อื ม อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
นะฮะเขาจะใช้วิธีทุกอย่างพิมพ์เหมือนสลากบ้านเราแต่แปะกระดาษอธิบายเป็นภาษาจีน
โอ้
ลงไป
โอ้ยอันนี้เป็นข้อมูลใหม่นะคะเนี่ยบาง
นะฮะ ครับ
ผู้ประกอบการบางรายอาจจะคิดว่าเอ้ยเพื่ออำนวยความสะดวกให้คนจีนเนี่ยอ่านเข้าใจได้ง่ายก็เลยทำฉลากทุกอย่างเป็นภาษาจีนหมดเลยอ๋อกลับกลายเป็นแบบนั้นไป
คือถ้าทำสำเร็จรูปเขาก็จะสงสัยไอ้นี่สงสัยนักลงทุนจีนไปทำเลียนแบบก็มีนะครับหรือ
อื ม
เอาสูตรไทยไปปรับปรุงแต่สิ่งที่เขาถามหาคือ
ค่ะค่ะ
original
โอ้ค่ะเพราะฉะนั้นของเดิมเนี่ยแหละดีที่สุดถ้าหากว่าเราจะบุกตลาดจีนใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ถ้าจะประยุกต์ก็แค่เป็นเรื่องของหีบห่อการเก็บรักษาการอะไรการขนส่งเนี่ยอันนั้นน่ะฉีกอันนั้นฉีกได้
อืม ค่ะ ค่ะค่ะโอเคค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะพี่มงคลคะ
ครับยินดีครับ
ที่ นำข้อมูล ถึงแม้ว่าจะไม่เต็มรายการที่งานสัมมนาจัดแต่ก็ถือได้ว่าเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ฟังหลายๆท่านเลยทีเดียวนะคะแล้วก็รวมถึงตัววัชรินทร์ด้วยค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะคุณผู้ฟังคะคุณมงคลบางประภานะคะนายกสมาคม นักข่าวและหนังสือพิมพ์และนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยนะคะซึ่งเป็นประธานจัด งานสัมมนามองจีนยุคใหม่ค่ะปีที่3แล้วนะคะก็นำข้อมูลเรื่องราวนะคะมาทำให้เราเนี่ยได้รู้จักประเทศจีนมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้เราได้ทราบว่าคนบริโภคชาวจีนนะคะอย่างไงซะเขาก็ต้องการของอะไรที่มันเป็น original นะคะเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำฉลากเป็นภาษาจีนหมดนะคะเพราะว่ามันจะทำให้คนจีนเนี่ยยิ่งเข้าใจผิดได้ง่ายว่าอาจจะเป็นนักลงทุนจีนเข้ามา ซื้อแล้วก็ทำขายในนามของคนไทยเพราะฉะนั้นแล้วทำเป็นแบบไทยเราเดิมๆเนี่ยแหละค่ะนะคะแล้วก็มีคำอธิบายเท่านั้นเองนะคะอันนี้เป็นเพียงแค่หนึ่งในตัวอย่างเท่านั้นขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะที่ติดตามรายการนี้ทุกช่องทางค่ะสวัสดีค่ะ
รายการ ThinkinGASEAN ที่ 96.5 FM คลื่นความคิด
ขณะนี้เวลา 9 นาฬิกา
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุอสมท MCOT Radio Network 96.5 FM คลื่นความคิด เข้มทุกสาระ ข้นทุกความคิด ต่อไปนี้เสนอข่าวจากสำนักข่าวไทย
สนับสนุนโดย Toyota Happy Deal ดีลสุขใจให้สุดคุ้ม ลดค่าอะไหล่สูงสุด 20%ผ่อน 0%นานสูงสุด 15 เดือน